ท่าน ผอ.พรชัยไพหารนะครับ500 บาท ผู้ช่วยสายรุ้งพิงไทย2คุณภูนวลใหญ่นะครับบ้านกรุง200 บาท เด็กนะครับ500 บาท คุณสังวานปัจจัยเก คุณทัศนีกองกิ่ง20 บาท และคุณบุญเลิศ ศรีพึ่งครับบ้านกรุงนะครับอยู่ในร่มไม้ทางทิศตะวันออกของศาลาการประเรียนแห่งนี้ก็จะมีอาหารนะครับเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูทีเดียวนะครับหลากหลายเมนู นะครับแล้วก็ที่มาแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ลองลิ้มชิมรสก็
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
อยู่ตรงไหนก็ไม่ทราบนะ
ไอ้ตุ้ยมานี่ แล้วเราตักมาแค่นี้เหรอ
สองมือ
จะขอที่ไม่ไหวแล้วจะ
เอาอยู่นะเอาปูมาใส่ ปู นี่มะนาวลูก
ท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลกบินนะครับท่านตำบลกบินท่านเดินทางมาถึงแล้ว
อันนั้นสวยหน่อยค่ะอย่าแต่มัน
อันนี้ขอต้อนรับท่านครับขอต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งครับ นะครับอยู่ในร่มไม้ทางทิศตะวันออกของศาลาการประเรียนแห่งนี้ ก็จะมีอาหารนะครับเยอะแยะมากมายหลากหลายเมนูทีเดียวนะครับหลากหลายเมนู นะครับแล้วก็ที่มาแจ้งให้ทราบเมื่อสักครู่ คุณทัศนีกองกิ่ง20 บาท และคุณบุญเลิศ ศรีพึ่งครับบ้านกรุง
เอามาบักนัด
โอ้บักนัดบักนัดเอามา ก็เมื่อไม่ได้ไป ก็เมื่อได้ไปจิ้มเกลือเนาะ
แตกไหลมาก
นี่ก็เป็นผู้นำชุมชนนะครับเป็นผู้นำชุมชน